ช่องนี้เพื่อพ่อ การชนะที่ยิ่งใหญ่คือการชนะใจตน Ep สี่ วันนี้คุณพูดอะไรกับตัวเอง คุณเคยมีคำพูดกับตัวเองที่ว่ามีชีวิตรอดเป็นวันๆก็ดีแล้ว รอดตายเหมือนควายขวิด และเวลาคุณได้ยินเรื่องราวดีๆ เห็นเรื่องราวดีๆ คุณกลับอารมณ์เสียหงุดหงิด เวลาเห็นคนอื่นมีความสุขมากกว่า คุณก็กลับไม่พอใจ หรือบางคนตอนนี้เจอเรื่องไม่ดี ก็ได้แต่บ่นกับตัวเองว่า โอ๊ยทำไมซวยซ้ำซวยซ้อนอีกแล้ว มาซิมาอีกสิเอาอีกเลยกระหน่ำโหมมาเลยสุดท้ายคุณก็เจอเรื่องไม่ดีจริงๆ
แล้วสุดท้าย
ตามแบบที่คุณเรียกร้องตามแบบที่คุณพูดรู้สึก คุณเก่งอ่ะ คุณเก่งชักชวนเรื่องราวลบๆ เรื่องราวดีๆคุณฟังแล้วกลับหงุดหงิดเยนี่เป็นอะไรเนี่ย มาโลกสวยอะไรแถวนี้ จะโลกสวยไปไหน หากคุณเป็นแบบที่พูดไว้ข้างต้น แนะนำให้คุณมาพัฒนาตัวเองดีกว่านะคะ หรือบางคนนะคะ เห็นใครสวยกว่า ก็บอกว่าเข็มทั้งนั้นน่ะ หรือเห็นใครขายดีกว่า โอ๊ย การตลาด หรือเห็นเขามีสามีที่ดี คุณก็กลับพูดว่าสามีคนที่เท่าไหร่แล้วล่ะ คุณตีลบเก่งอะอยากจะบอกว่าทุกคำพูดของคุณมันออกมาจากโลกภายในของคุณทั้งนั้น บางคนชอบเล่าเรื่องราวไม่ดีให้กับคนอื่นฟัง ให้ตัวเองแลดูน่าสงสาร ฉันทุกข์ ฉันทุกข์มาก ฉันทุกข์ที่สุดในโลก คุณอวดเรื่องความทุกข์เก่ง ทำไมคุณไม่อวดว่าชีวิตคุณได้เปลี่ยนแปลงมายังไง ฉันแก้ไขปัญหาชีวิตของฉันได้อย่างไร ฉันสร้างประโยชน์ให้ใครได้บ้าง หากคุณยังคงฝังตัวเองอยู่ในพลังงานความคิดลบๆนะคะ แล้วคุณจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองได้อย่างไร คุณจะมีชีวิตที่ดีเหมือนคนอื่นได้อย่างไร คุณก็รู้อยู่แล้วนี่คะว่าอะไรที่เป็นยาพิษ อะไรที่ให้โทษกับคุณ ให้กับจิตใจของคุณ ให้กับความคิดของคุณ คุณก็จะต้องหยุดมันทั้งทางหู ทางปาก ทางตาของคุณ คุณอย่าไปเสพ คุณอย่าไปกินอะไร คุณเลิกกินของมีประโยชน์ให้กับตัวเองดีกว่าค่ะ หากวันนี้คุณอยากสร้างพลังงานให้ตัวเองให้เป็น สร้างพลังงานให้ตัวเองได้มีพลังงานดีๆ และตื่นเต้น รู้สึกตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา คุณก็จะต้องคิดแต่เรื่องราวดีๆ เรื่องราวที่คุณปรารถนา ยกตัวอย่างเช่น โห มันจะเป็นยังไงนะถ้าฉันมีเงินเหลือๆในบัญชี สิบ ล้านบาท หรือบางคนบอกว่าแค่วันนี้มีความสุขมากกว่าเมื่อวาน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฉันก็พอใจแล้ว แต่บางคนกลับทำงานอย่างมีความสุขแบบก้าวกระโดด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หรือว่าคุณจะลงมือทำอะไรก็ตาม ขอให้คุณทำมันด้วยพื้นฐานของความสุข และทำให้สุด ทำให้สุด และในทุกๆเหตุการณ์สถานการณ์ที่คุณได้ผ่านพบเจอ คำพูดของคุณที่ออกมาตามเหตุการณ์นั้นๆ ในช่วงเวลานั้น มันสามารถบ่งบอกตัวตนคุณได้ว่าคุณมีพลังงานที่บวกหรือคุณหมดพลังไปแล้ว
ยกตัวอย่างเช่น โอ๊ยเหนื่อยจังเลยช่วงนี้
อะไรอะไรก็ตู สั่งอยู่แต่กับตูเนี่ยแหละ คำสบถที่ออกมานะคะ มันคือตัวตนของคุณ อะไรที่เข้ามาหาคุณแล้วคุณไม่สบายใจ คุณก็หยุดคิดนะคะ และหยุดตีลบ และควรที่จะสร้างหรือให้ความหมายใหม่ในเชิงบวกให้ดี ใครด่าอะไรคุณก็อย่าเอาหูไปฟังอย่าไปผูกใจเจ็บค่ะ แต่จงเอามาเป็นแรงผลักดัน ให้เราได้ไปต่อ คิดแต่จะให้เราไปต่อด้านดี ด้วยพลังใจของเราที่มันเต็มไปด้วยความสุข คุณสามารถปลุกพลังงานตัวเองขึ้นมาได้นะคะ เพียงแค่คุณเดินไปพูดที่หน้ากระจก มองตาตัวเองในกระจก แต่อยากจะบอกว่าทุกคำพูดที่คุณพูดกับตัวเอง มันจะต้องเป็นคำพูดที่เป็นพลังงานบวก แต่ที่สำคัญคือคุณพูดแล้วคุณต้องรู้สึกอินกับคำนั้นจริงๆ หากคุณไม่รู้สึกอินกับคำนั้น สิ่งที่คุณพูดมามันจะกลายเป็นความขาดแคลน แล้วคุณจะดึงดูดความขาดแคลนนะคะ ต้องระวังให้ดี ยกตัวอย่างเช่น ฟ้าเธอเก่งมากเลยนะเดี๋ยวนี้
ฟ้าเธอเสกเงินง่ายทุกวันเลยนะ
ฟ้าเธอมีเงินเหลือกินเหลือเก็บร้อยล้านแล้วนะ ฟ้าเธอมีเงินเหลือกินเหลือเก็บแล้วนะ ฟ้าเธอมีเงินแบ่งซิกจาให้ตัวเองได้ทุกบัญชีแล้วนะ ฟ้าเดี๋ยวนี้เธอเก่งมากนะ เธอเปิดรับการไหลของเงินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ ฟ้า นับวันนะเธอช่างทรงพลังมากขึ้น ฟ้าในแต่ละวันนะเธอช่วยเหลือผู้คนได้มากมายเลยนะ ฟ้าเธอคือสุดที่รักของทุกคนทั้งโลก ฟ้าเธอเดินไปไหนก็มีแต่คนรักใคร่เมตตาเอ็นดูเธอ ฟ้าทุกคนและทุกสรรพสิ่งต่างสนับสนุนเธอแบบไร้เหตุผล ฟ้าเธอเฮงปังดังเปรี้ยงใหญ่แล้วนะ ฟ้าเธอรู้ไหมว่าเธอเป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งเลยนะ ฟ้าเธอรู้ไหมยิ่งเธอช่วยเหลือผู้คนมากเท่าไหร่นะสิ่งดีๆวิ่งเข้าหาเธอง่ายมากขึ้นเท่านั้น ฟ้าเธอเก่งมาก เธอช่วยคนด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ ฟ้าเธอรู้ไหมไม่มีอันตรายใดๆทำร้ายเธอได้ ฟ้าเธอเป็นคนโชคดีทุกเรื่องทุกด้านของชีวิต ฟ้าเธอรู้ไหมทรัพย์ใหญ่กำลังวิ่งเข้ามาหาเธอแล้วนะ ฟ้าเธอรู้ไหมสิ่งที่เธอปรารถนามาแบบง่ายๆสบายๆ ฟ้าพระคลังสวรรค์ของเธอมีให้เธอมาเปิดทุกที่เลยนะ ฟ้าเธอหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ฟ้าเธอรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้เธอแค่หายใจก็สำเร็จแล้ว ฟ้าเธอรู้ไหมนับวันเธอเจอแต่กัลยาณมิตรดีๆคนดีๆเข้ามาในชีวิต คุณจะต้องพูดแบบนี้นะคะ ให้ต่อเนื่อง สิบเจ็ด อย่าง ด้วยท่าทางที่ทรงพลัง และถ้าหากใครพูดได้และรู้สึกจริง สามารถพูดได้บ่อยเลยนะคะ แต่ถ้าใครพูดไม่ได้รู้สึกไม่ได้รู้สึกไม่จริง แนะนำไม่ต้องพูดเลยนะคะ ว่าแต่ในแต่ละวันของคุณคุณได้พูดพลังงานเชิงบวกแบบนี้กับตัวเองบ้างหรือเปล่าคะ แล้วคุณเคยให้พลังใจตัวเองกับคำพูดเหล่านี้บ้างไหมคะ อยากจะบอกกับคุณว่าถึงแม้ชีวิตจริงนะคะ มีคนมานั่งด่าคุณ ก็ขอให้คุณเลือกที่จะไม่ได้ยินพวกเขาเหล่านั้นมันเสียเวลาชีวิตแล้วก็เสียพลังของเราด้วยนะคะ และทุกครั้งที่คุณจะได้ยินเสียงอะไรก็ตามแต่ ไม่ว่าจะเป็นเสียงข้อความเข้า เสียงไลน์เข้า เสียงเตือนแอปพลิเคชันต่างๆ ก็ขอให้คุณมีจิตที่นึกว่า เฮ้ยเงินเข้าอีกแล้ว เฮ้ยออเดอร์เข้าอีกแล้ว เพื่อที่จะฝึกให้จิตของคุณและสมองของคุณคุ้นเคย ว่าเงินของคุณเข้าตลอด เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเชื่อได้นะคะ เขาก็จะดึงดูดมาให้คุณ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในระหว่างวันนะคะ คุณก็จะต้องคิดและรู้สึกดีให้ได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างกำลังเข้ามาสนับสนุนคุณ ถึงแม้ว่าคุณสะดุดหกล้ม คุณก็จะต้องคิดให้ได้ว่า โอ้โห ขนาดพระแม่ธรณียังเรียกเราลงไปกอดเลย หมาแว้งเข้ามาข้างหลังคุณเพื่อที่จะกัดคุณ คุณก็ต้องคิดว่าโอ้สงสัยจะได้ลาภก้อนโต แมวข่วนหืมสงสัยวันนี้โชคดีเข้ามาแน่ ทะเลาะกับแฟน โอ้สงสัยจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่ คุณจะต้องให้จักรวาลหรือทุกสรรพสิ่งนะคะ สนับสนุนและเข้าข้างเรา มองทุกอย่างเป็นเรื่องบวกให้ได้ เพราะชีวิตจริงอะนะคะ ไม่มีใครมาสนับสนุนเรา ไม่มีใครมาอวยพรอวยชัยเรา ไม่มีใครมาให้กำลังใจเรา
ชีวิตจริงคนจ้องที่จะรุมด่าเรา
รุมนินทาเรา แต่สิ่งที่เราจะต้องยึดเหนี่ยวจะต้องทำมันตลอดทุกวันก็คือการทำความดี ว่าวันนี้เราช่วยใครได้บ้าง เอ๊ะวันนี้เราช่วยใครบ้างหรือยังนะ เราโพสต์ข้อความดีๆเราหรือยัง แชร์ข้อความให้กำลังใจใครบ้างแล้วหรือยัง คุณจะต้องทำหน้าที่ของคุณในแต่ละวันให้ดีนะคะ ช่วยใครได้ช่วย ยิ้มให้ใครได้ยิ้ม หยิบของให้ใครช่วยเหลือใครได้ช่วย แม้จะเป็นเพียงเรื่องราวเล็กๆ มันก็บ่งบอกถึงจิตใจของคุณ ว่าคุณพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้คนด้วยหัวใจจริงๆ แล้วคุณควรที่จะหาเหตุผลให้กับตัวเองนะคะ ว่าทำไมคุณถึงคู่ควรกับความสำเร็จ เพราะว่าฉันเป็นคนดี เพราะว่าฉันกตัญญูกับพ่อแม่ เพราะว่าฉันรักการแบ่งปัน เพราะฉันชอบช่วยเหลือคนและให้แต่สิ่งดีๆกับผู้อื่น เพราะฉันรักการพัฒนาเรียนรู้ เพราะฉันมั่งคั่งเหลือเฟือในใจตลอดเวลา เพราะฉันคิดสอนตัวเองได้ เพราะฉันเลือกที่จะทำความดีมาก่อนเสมอ เพราะฉันรู้ว่าถ้าฉันสำเร็จฉันจะช่วยคน และเติบโตให้ยิ่งใหญ่ได้กว่านี้ เพราะฉันมีจิตใจที่ดี เพราะฉันชอบเติมพลังงานดีๆให้กับตัวเองและผู้อื่น เพราะฉันชอบทำบุญ เพราะฉันชอบนั่งสมาธิและแบ่งบุญให้กับผู้คนและทุกสรรพสิ่งที่เข้ามาสนับสนุนฉัน เพราะฉันอยากคืนคุณให้กับจักรวาลแห่งนี้ เพราะฉันชอบสะสมพลังงานดีๆติดตัวกับฉันอยู่ตลอดเวลา เพราะฉันเลือกที่จะทำ passive บุญให้กับชีวิตของตัวเอง เพราะฉันเป็นคนให้อภัยคนอื่นได้ง่าย เพราะฉันตัดขาดเรื่องราวลบๆได้ภายหนึ่งนาที เพราะฉันเข้าใจทุกคนบนโลกใบนี้ เพราะฉันเลือกที่จะให้ตัวเองมีความสุขสบายใจอยู่ตลอดเวลา เพราะใจของฉันพร้อมรับสิ่งดีงามอยู่ตลอดเวลา สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะบอกกับคุณว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณไม่ต้องรอให้วิกฤตเกิดก่อนนะคะ คุณสามารถสร้างทุกอย่างให้เป็นโอกาสสำหรับคุณได้ และถ้าหากคุณมีคำถามว่าตอนนี้ทำงานประจำอยู่ แต่เลี่ยงไม่ได้เลยที่จะฟังเรื่องราวลบๆเพราะหัวหน้าก็ชอบมาเล่าเรื่องสามีและลูกให้ฟัง เพราะเพื่อนร่วมงานก็ชอบบ่นเรื่องงานให้เราฟัง และพวกเขาเหล่านี้ก็เป็นตัวแปรในการทำงานในการเข้าสังคม จะต้องพึ่งพาอาศัยกันในที่ทำงาน จะต้องพูดคุยกันเพื่อให้งานมันราบรื่น แบบนี้เราควรที่จะทำอย่างไรดี อยากจะถามคุณกลับนะคะ คุณคิดว่าคุณจะอยู่ตรงนี้อีกนานไหม บางคนนะคะ ทนไปทนมาจนเกษียณพอดี บางคนทำไปทำมาทำให้ร่างกายและจิตใจกลายเป็นคนคิดลบมีพลังงานลบๆไปตลอด คุณต้องเลือกเอานะคะ หากคุณบอกกับตัวเองว่าเฮ้ยฉันคิดว่าฉันอยู่ตรงนี้ไม่นาน คุณก็จะรีบทำทุกอย่างให้มันเสร็จ พอนอกเหนือเวลางานคุณก็มาหาอะไรทำเพิ่มทำเสริม เพื่อที่คุณจะได้ออกจากงานประจำของคุณได้ เมื่องานหลักงานเสริมของคุณแซงรายได้ประจำคุณก็ถึงค่อยออกมา และคำพูดของคนที่ทำงาน มันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ ว่าคุณจะเก็บมันไว้หรือคุณจะปล่อย หากหัวใจคุณมันบวก หากหัวใจคุณมันอยากก้าวกระโดดในผลลัพธ์ มันอยากที่จะทะยานฟ้า มันจะมีทางออกของมันเสมอ คนดีนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน หากใจเราเป็นสุข อยู่ตรงไหนเราก็มีความสุขค่ะ และถ้าหากวันนี้ตัวของเราเองนะคะ เปล่งแสงและมีรัศมีแห่งความดีออกมา และทำให้ใครหลายคนแสบตา ก็คงจะต้องปล่อยเขา ชีวิตของเราทุกคนนะคะ มันสั้นเกินกว่าที่จะมานั่งแคร์ความรู้สึกของคนอื่น มานั่งแคร์สายตาของคนอื่น เพราะสุดท้ายทุกคนบนโลกใบนี้ก็ต้องตายอยู่ดี คนที่ว่ากล่าวนินทาเราเขาก็ต้องตาย หากคุณจะเลือกจะพูดจะคบกับใคร หากคุณอยากคบคนดี คุณก็จะต้องเป็นคนดีให้ได้ก่อนนะคะ ช่องนี้เพื่อพ่อ สวัสดีค่ะ